ครับ วันนี้ก็ จะมาสอน เกี่ยวกับ การ create database เพื่อที่จะทำ Basic CMS นะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ไปหน้าที่ PHP MyAdmin เราก็จะเห็นนะครับ Database เยอะแยะมากมาย นะครับ เดี๋ยวเราไปสร้างนะครับ เดี๋ยวเราไปสร้าง เราจะไปใช้คำสั่ง การ create database XAMPP ก็เป็น เวอร์ชันของ Mac นะครับ มันก็เหมือนกับของเรานะครับ โอเค เปิดมาแล้วนะครับ Visual Studio Code เหมือนที่เรารู้จัก เราจะไปสร้าง create นะครับ create พื้นงานของเรา ไม่ htdoc นะ อันนี้จะมีโฟลเดอร์อะไรเยอะแยะมากมาย เหมือนเดิมนะครับ ตาม รหัสประจำตัวนักศึกษา ใส่มา ง่ายๆ เหมือนเดิม create project แล้วก็โยนไปที่ VS Code นะ เราก็จะได้มา VS Code นะครับ ในการทำโปรเจกต์ CMS นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องมาสร้างโฟลเดอร์ก่อน สร้างโฟลเดอร์ก็เป็น db database สร้าง database เสร็จแล้วมาสร้าง อยู่ข้างใน รหัสนะครับ เราสร้างโฟลเดอร์ต่อไปอีก ไม่ใช่อยู่ใน database นะ แต่ทีเนี้ย ไทม์ไลน์เนี่ยมันอยู่ใน database เราก็ไม่เอา เราจะเอาให้มันอยู่ใน เราคลิกขวา คลิกขวานะครับ หรือเราคลิกตรงนี้นะครับ ก็เป็น CSS เราจะไม่ให้มันอยู่ใน Database เราก็ move ออกให้มันอยู่อย่างนี้นะครับ อยู่ใน field ของรหัสประจำตัวเรานะครับ ต่อมา CSS แล้วนะครับ เราคลิกตรงนี้อีก เราก็มาสร้าง image อันนี้มันอยู่ในนี่เราก็ย้ายมา move มัน เสร็จแล้วนะครับ เรามาสร้างไฟล์ เราพิมพ์ไปเลยว่า basic B A S I C basic CMS dot SQL enter นะครับ เราก็จะได้ basic นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ อันนี้เราจะเก็บไว้เพื่อเป็นโปรเจกต์ของเรานะครับ เราก็พิมพ์ตัวใหญ่นะครับ create แล้วก็เว้นวรรคนะครับ table เว้นวรรคอีกทีหนึ่ง admin เป็นตัวเล็กนะครับ แล้วเราก็ปีกา enter ลงมา ทีนี้ใส่ id เว้นวรรค int int นี่เอาแค่ 10 พอนะครับ แล้วก็ none none แล้วก็ num นะครับ อันนี้เราจะสร้างให้มันมี cd key ด้วยนะครับ cd key คือ key คือไม่ให้มันซ้ำกัน key y นะครับ ตรงนี้เป็น auto ไปเลย auto C R E M E N T พอเราก็จะใช้คำสั่งนี้นะครับ ลองกด save ดู Ctrl S นะ save ได้นะครับ ทีนี้เนี่ย ในนี้นะ เราก็จะมี user name แล้วกันนะครับ เป็นวาชา 255 ไปนะครับ none now ถ้าเผื่อเราจริงเรากด enter มันก็จะทำตามคำสั่งเรานะ แล้วเราก็ใช้ฟันหนูเหมือนกันนะครับ เราก๊อปมาเลย ก๊อปมาเสร็จแล้วเนี่ย เราเปลี่ยนตรงนี้ password นะครับ password เสร็จแล้วนะครับ กด enter ลงมา แล้วก็ใส่ แล้วเราก็ใส่คำสั่งไว้อีก เท่ากับ เวลาพิมพ์พวกนี้นะครับ เราก๊อปมาได้ที่อาจารย์สอนเนี่ย แต่ว่ามันจะทำให้เราเนี่ยไม่เข้าใจคำสั่งด้วยนะครับ เราก็ค่อยๆพิมพ์ตามอาจารย์ไปเท่ากับ UTF8 โอเค อันนี้คำสั่งการสร้าง Database นะครับ เซฟก่อน ต่อมานะครับ เราจะมา create table อีกอันหนึ่งที่เราต้องใช้นะครับ เป็น post เติม s ไปด้วย ตรงนี้ขอโทษทีนะครับ เป็นวงเล็บเนาะวงเล็บปิดนะครับ ใส่ไป post underscore post id เราเอาตรงนี้มาเลย int นะครับ int ตรงนี้ แล้วเราก็ enter มา post ตรงนี้เป็น title ตรงนี้ title เป็นวาชานะครับ วาชาเนี่ย เราก็เอาตรงนี้มาเลย เพราะว่าตรงนี้เป็นวาชาเนี่ยก็จะเป็น text นะครับ แล้วก็โพสต์อีกอันนึง date ใส่ date แล้วก็ none แล้วก็ใส่ now ฟันหนู เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเป็นโพสต์อีกอันหนึ่งนะครับ underscore เราจะเก็บนะครับข้อมูลเกี่ยวกับผู้โพสต์ ตรงนี้เป็นวาชา เอาแค่101พอ ข้อมูลผู้โพสต์ ต่อมานะครับ เราโพสต์อีกนะครับ เป็นอันนี้เก็บข้อมูลเป็นรูปภาพแล้ว เก็บข้อมูลเป็นรูปภาพนะครับ ตรงนี้ใส่เป็น text text none now ฟันหนู text เราก็เก็บข้อมูลโพสต์อีกนะครับ เอาเป็น key keyword แล้วกันเนาะ keyword ตรงนี้มี s ด้วยนะครับ เป็น text อีกอันหนึ่งนะครับ ก็เป็นโพสต์โพสต์ตรงนี้เป็น contact T เป็น text เอาก็กรอบมานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาตรงนี้มา เสร็จแล้วเซฟนะครับ เดี๋ยวเราไปใช้คำสั่งพวกนี้ใน MySQL นะครับ เดี๋ยวไปต่อ